เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกมะพร้าวหลุมเดียว 3 ต้น ให้มันง่ายต่อการดูแลการให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้ด้วยสำหรับวิธีการปลูกนะครับตำแหน่งที่จะปลูกควรเลือกตำแหน่งที่ได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันหรือแสงแดด 100%การเตรียมหลุมที่จะปลูกควรที่จะใช้หลุมที่มีขนาดไม่น้อยกว่า 80 เซนขึ้นไป ความลึกของหลุมขุดให้ลึกประมาณ 25 เซนขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมต้นกล้ามะพร้าวรากที่ขาดเราจะตัดทิ้งนะครับจะตัดเพื่อให้เขาแทงรากขึ้นมาใหม่ ซึ่งเราจะทำทั้งหมด 3 ต้นเลย จากนั้นเราก็จะทำการกลบ ต่อไปก็จะเป็นต้นที่ 2 แล้วก็ต้นที่ 3 จะให้โคนของมะพร้าวชิดกัน จะไม่กลบทั้งลูกมะพร้าว เราจะให้โดนแสงแดดด้วย จะทำให้แดดเผาลูกมะพร้าวสามารถที่จะดีดลูกออกได้ง่ายขึ้น จะทำให้โคนเขาใหญ่ ต่อไปเราจะใส่ปุ๋ยคอกลงไป 5 กิโล ใส่เฉพาะด้านบนจะสามารถรักษาความชื้นให้กับต้นกล้าเป็นอย่างดี ต่อไปเราก็จะคลุมด้วยฟางตัวนี้จะช่วยรักษาความชื้น ต่อจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำเราควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับมะพร้าวของเราก็จะเริ่มแทงรากแล้วก็หาอาหารเองได้ ผลผลิตของมะพร้าวแล้วโดยปกติจะใช้เวลาประมาณ 5 ปีถึง 5 ปีครึ่งก็จะสามารถให้ผลผลิตได้ ประโยชน์ของการปลูก 3 ต้น การดูแลรักษามันจะทำได้ง่าย นอกจากนั้นแล้ววิธีการให้น้ำให้ปุ๋ยเราทำครั้งเดียวจบ ซึ่งมะพร้าวที่เราปลูกหลุมเดียว 3 ต้นเนี่ยจะสามารถผสมเกสรข้ามต้นได้ โดยการอาศัยพวกแมลงต่างๆ พวกผึ้งทำให้มะพร้าวของเราเนี่ยจะมีผลผลิตที่สูงขึ้นได้ สามารถที่จะใช้ปลูกมะพร้าวได้ทุกสายพันธุ์ สรุปแล้วก็คือการปลูกหลุมเดียว 3 ต้นมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็คุ้มค่าในการปลูก